หลังจากที่พยามารถูกจองจําแต่มันก็ยังไม่สิน้นฤทธิ์มันได้พ่นมาเล่นความชั่วร้ายออกมาจากร่างกายและ,มะเมล็ดเหล่านั้นก็ลอยตกไปทั่วโลกและเมื่อมีสิ่งใดมาสมัมผัสเมล็ดนั้นจะทําให้เกิดสิ่งที่ชั่วร้ายขึ้นหมาและมีมะเมล็ดหนึ่งถูกกินโดยหอยทากตัวหนึ่งพลังแห่งความชั่วร้ายเข้าในตัวหอยทากทําทให้เปลี่ยนให้มันกลายเป็นมนุษย์หอยทากงาง,งาง,งางางางและในจิตใจของมันเต็ไมไปด้วยความแค้น ที่เห็นพ่วง้องถูกเหยียบไปมากมายมันจึงละวาดทำร้ายมนุษย์ทันทีอุยตายวายกรีสสัปหลานบุกจ้าช่วยลเลยพญาอามานเห็นการลระาวาดของมนุษย์ไอยทาคก็รู้สึกภาคภูมิใจและมีความสุขมากจึงได้สั่งให้ลูกน้องรีบขึ้นไปช่วยมันทันทีแล้วเข้าไอตัวนี้เข้าว่ามันทำงานสำเร็จแน่นอนได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านสำเร็จลวเมื่อมันมาสมทบกับมนุษย์หอยทากแล้ว ก็ยิ่งทําให้วันแข็งแกร่งขึ้นชาวบ้านก็เดือดร้อนหนักกว่าเดิมช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยดีตอนนี้ยนแยล้วจา้า <th> เฮ้ยตออกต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 ก็ตตกกตตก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 ตยตกายตกกตกกกตกตกตกกตกกตต นอยอยู่ในกลองก่อนเธอะคิดจะจัดการพวกข้าเล่นมันเลยได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านอโอ้ยการคอสิครับไม่ต้องซ้ำเดี๋ยวใคาจะจัดการเองเฮ้ยไอชชุกเอไอเจเฮ้ย,ย,ยตกตงตๆตอ,อีกแล้ว ว่าเอ้ยเปรือม,มันแข็งเหลือเกินต้องใช้ไม้ตายซะแล้วลูกเตะเฮน่าโอ้ยไม่จริงมันทำลายเปลือกเคอได้ยังไงกันไม่ลาละครับเขาจะปิดด่านแล้วต้องรีบกลับบ้านครับ